หนุ่มไล่แม่ยายออกจากบ้านตามด้วยด่าพี่น้องฝั่งเมียที่มาอาศัยอยู่ด้วย เพราะแม่ยายเนี่ยชอบมานั่งนินทาแม่ผม ในขณะที่แม่ผมทำงานบ้านงานร้าน แต่แม่ยายเนี่ยเอาแต่นั่งไลฟ์สดเล่น TikTok ปล่อยบ้านรก ส่วนลูกเขางานการไม่ทำมาอาศัยอยู่แต่ไม่ช่วยงานสักอย่างตื่นมาก็ถามหาแต่ของกินกินเสร็จก็นอนแล้วก็ไปเล่นเกม ครอบครัวเนี้ยเขาสั่งสอนกันมาแบบไหนแค่อยากระบายคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณมีแม่ยายแล้วก็พี่น้องฝั่งเมียที่เป็นแบบเนี้ยคุณจะยอมให้เขาอยู่ในบ้านหรือเปล่าล่าสุดครับมีหนุ่มคนหนึ่งโพสต์เอาไว้ในกลุ่มกระทู้ปักหมุดนะครับเนี่ยฮะเขาบอกว่าผมไล่แม่ยายออกจากบ้าน แล้วตามด้วยด่าพี่น้องฝั่งเมียที่มาอาศัยอยู่ ด้วยเหตุผลที่ว่าแม่ยายเนี่ยแกชอบนั่งนินทาแม่ผม ในขณะที่แม่ผมเนี่ยทำงานบ้านงานร้าน แต่แม่ยายเอาแต่นั่งไลฟ์สดเล่น TikTok ปล่อยบ้านรก แม่ผมก็คอยเก็บทำความสะอาดตลอด ส่วนลูกเขางานการไม่ทำมาอาศัยอยู่ แต่ไม่ช่วยงานอะไรสักอย่าง นอนตื่นสายตื่นมาก็ถามหาแต่ของกิน กินเสร็จก็นอนเล่นเกม เป็นแบบนี้มาตลอด จนวันนี้ผมอดไม่ไหว แล้วเขาก็ไปพูดกับฝั่งญาติพี่น้องเขาว่า เราเนี่ยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ครอบครัวนี้เขาสั่งสอนกันมาแบบไหน แค่อยากระบายครับ หลังจากที่หนุ่มคนนี้โพสต์ลงไปนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์นะฮะเนี่ยฮะคุณอดทนเก่งมากครับที่ทนมาได้ขนาดนี้ แค่ฟังสุขภาพจิตก็แย่แล้วค่ะ ไม่ชอบเลยพวกสกปรกขี้เกียจเนี่ยเหมือนกันค่ะไม่ชอบมากๆ และอยากถามว่าอยู่ไปได้ยังไงบ้านรกๆเนี่ย นี่ครับใช่ค่ะ การเลี้ยงดูปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆมีส่วนสำคัญมากใช่ไหมคะ นี่นะครับต้องสอนตั้งแต่เด็กค่ะ ลูกบ้านนี้ทำอะไรต้องเก็บเข้าที่ทำแล้วต้องกวาดเช็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยชีวิตคนเราสั้นมากๆค่ะ อย่าอดทนกับสิ่ง toxic ค่ะ เป็นกูกูก็ไล่เนี่ยกล้าตัดสินใจดีจ้า นี่แหละ ลูกผู้ชายกตัญญู ถ้าเมียเข้าข้างแม่ อันดับต่อไปก็เมียเนี่ยบวกหนึ่ง เนี่ยครับทำถูกนะ ไม่เถียงเลย ถูกต้องนะคะ ให้มันรู้เสียบ้างคนแบบนี้แยกย้ายดีกว่า ถ้าจริงตามที่คุณเล่าทำถูกแล้วค่ะ เนี่ยคือคนก็เห็นด้วยนะครับที่ ไล่แม่ยายออกจากบ้านนะครับ เพราะว่าโอ้โหอยู่ไปก็เสียสุขภาพจิตเปล่าๆนะครับอ้าวคุณผู้ชมถ้า คุณผู้ชมมีแม่ยายแบบนี้รวมถึง เขาเรียกอะไรพี่น้องฝั่งเมียแบบเนี้ย จะยอมให้อยู่ในบ้านหรือเปล่าคอมเมนต์มาดูนะครับ